สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องอัดฉีดแบบใช้แบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้แบตเตอรี่ขนาด แปดสิบแปด โวลต์นะครับ เป็นแบตลิเธียมก้อนใหญ่นะครับ ใช้งานได้ยาวนานนะครับ รุ่นนี้ อุปกรณ์ในกล่องจะประกอบด้วยเครื่องอัดฉีดนะครับ มีสายยางสายดูดนะครับ เรียบร้อย มีกระป๋องพ่นโฟมนะครับ แล้วก็มีคู่มือให้ มีสายชาร์จนะครับ ถุงมือผ้าล้างรถ ถุงมือ ผ้าเช็ดรถนะครับ แล้วก็มี ข้อต่อสำหรับปรับหัวฉีดนะครับ ยี่ห้อ BONTO หลังจากเราชาร์จแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะมาลองสาธิตกันครับ รุ่นนี้สามารถใช้ทั้งรดน้ำต้นไม้ ฉีดสวนล้างพื้นได้ต่างๆ นานาครับ ดูดน้ำได้เองอัตโนมัตินะครับ